ย้อนี่จงทติอีจงเนี่ยจีก็ติดนิจจเดาน้องนอหลงแม่ยอลอชาสอเคลดเาเนี่ยเฉดานตาเป้าทานขอว่าเปวมบุญเะารูจิตสือตชินอให้เรันดิขอเกบปฏิบัติธรรมนะเจเป๊ะ่งปฏิบัติธรรมน้องวันที่หนึ่งเก่าจีมดสาเต้าน้องวันที่เป๊ะเจ้าอีเลว่ากุลชัชสอเคลยดเจ้าเนย เจ้จอต้วเต่าหรอล้ยิ่งตัวหมุกกลงเป้เน่จอดแน่ตัวชิเต่าหรอเน่กูหลอกมุดเจรเบรเป้หอหลอมลงธรรมะหรอปฏิบัติเจรเป้ออนไลน์หรอยิ่งเตาอ้อย่างเก่าเนอรหอขอนอนเจยาขอกูยอ่อยซจ้าขอก้มงอัวเป้อัวเจาะหีเจเป้ชิเต่าตัวลอซี่หอเป้ตัวลอซี่เอเป้โยละมูมั่วเกะทำบุญดัชเช่จ้ารู้จิตสอตัชินอนะยนะ

Chỉ ít tư nhà phát tài ra, ít tư chế phát tài ra, nhờ ít khu này chí. Cháu hưu hoa hưu chỉ, cháu hưu hoa hưu chỉ, ít tư nào nhờ bế sẹn, chí vạ, nhờ thái. Nó chỉ nhờ cầu phá, nhờ đô la, để phát màn, nhờ thảo luật trị tử, nhờ muôn cây, nhờ chí muôn cái, nó chỉ chỉ nhờ cầu tự phá mình chính đó. Nhờ linh đạo, nhờ nay linh tư, xã lộc cổng đất lục mẹ, chỉ ó tư nhà phát tài ra, chế phát tài ra sao con sao mong khai bình nhà bị cô sao hư hư chị trâu nè sờ đờ nó chị nè lò mồm trâu lộc mẹ cổng chỉ nè vợ tài ra chị vợ tài ra tao nợ tu ba tháng lo giờ bé chi giờ có tu chữ chỉ ít ke tu keng, đã có tu keng, họ giờ ai có giờ tu có lối ra nữa chị có họ mẹ cho ý cho và là giờ ý và ba, một một trâu y ó bộ là yên tàu tan còn đại yêu quật trời yêu cho yên trong cơn gạo, lũ mẹ yên trong xe à tàu chạy sờ đờ là cũng cho lũ mẹ chỉ ó tư ran đờ

เราหมูเข้าลี่จะเนี so, then, ่ยก็การยังเป็ดตรงนอนตาวเปล่าะว่ามุดจันดวน่ะว่าเตี้ยนดว่าตังดายดาเยลีไปอยู่ลอจีขอนอเยอีขอกีจงแหงเนอเยก็เยอีตูวก็สาระกงจีร่างท่าหลวงแม่น่ะเราเต้าชวนสีน้ำมูยาขอก้มหงที่ออขอก้มหงที่ออยาหลวงแม่อยู่ลอจีเจ้าลูกแก้วนอนเนะเจ้าลูกแก้วนอนเจว่าหลวงแม่อยู่มดเจาะลออธิษฐาน athitán à uo brie u cong u mộng cõi nơi uo i lú lú gla chi chi lomu tì thái lomu tròng u tăn thọ u lú chén trật Có u san chú luân chú brie chitalin thở thở uo samá thi cõi u ja thi lịch chữ cho ja lú gla chi nhớ trảo u lú la cõi uo samá thi theo chi chi nón lomu an ca hứa chi pu trau ยาลีเจ้าลูกแก้วนอที่เจ้าลูกแก้วอ่ารู้จิตืนอหลวงแม่หยดจิเจ้าลราหมดเทาไหวทาไหวมดจอดจะหาเจ้าพระธาตุเนอหลวงแม่ตั้งต่อจีจีรู้พระธาตุเปร่ารู้เนารอมเปะว่าตุ่มหล่อล่อเปะเชียงของหลวงแม่รู้วัดเปะหอบอ่าอีรู้นอเจ๋ยยัดตอนระจังหวัดสุรินทร์ชิตาลินเธอเนาะรอเจ้าะเนียงเข้ากะยยิงหลวงแม่จังตั้งต่ออวะเจาาเจ้า เจียอดเราเห่าขอเช่าว่าลูกป้าดอกบัวว่าเช้าเนียงเกากระย้งเห่านอเจีลูกแม่ฮัดเชิงหยกมัวเจาะลูกแก้วนอจอดเราเห่าเทียยาลินเตอยาแน่ลิงทอแน่สาจิเจาะอวะลูกแก้วนอลอามูเท้าไหวต่ว่านสองหล่อเท้าไหวเดาจาเท้าไหวใช่ว่าคือฉีปู้บเราแน่เรมูจอว่าก้องอว่หมงอว่ปอเห่าลอามูตีถ่ายแน่ตุกเข่ง จอตาเหาเจาะกาเหนียงแก้วกะแยง่งขอจากเจ้าลูกป้าดอกบัวเราเชียรจอตาเหาลูกเจดีย์ลูกเจด,ลกเกดีลูกพระธาตุเดาเนาะเจแน่กลงอยู่หาลูกลนะูกแก้วเนาะเตาอีลูกนะาะอย่ากไปปวนบ้านเนาะอีลูกลนะูกแก้วเนาะอย่ากไปปวนบ้านเนี่ยทายอ่อนเนาะเจียวหลวงแม่อยู่มัวลูกลูกแก้วลเนาะจอตาเหาเทียรจิตาลินเดาเนาะรอ lúc mẹ hát trường vừa mua cho lúc kéo nó cho một tròn tới ra đó cầu, thế tròn tới ra khỏi gia hồ thế gì giờ li giờ nè lên tư xả cho lúc mẹ chỉ ua cho qua lúc kéo nó thao vải tròn tới cho chơi trận chén chơi mua hư hoa hư chỉ còn là một thói cống, thói mộng cho nên sẽ đời Rồi okay. giờ nè ở chợ เราจะแน่อาจจะสาเราโมว่าฉิ่จะลูกแก้วบรรจุยนือจะหาเจ้าพระธาตุเจดีวอุลงแม่ตาต่อฉี่ไอว่าจอะขาลูก่านุหาวันเนลเต้งลิตู่อุ้ก้องวุ้มองเราเช่าเราเช้าเจ้าแน่เราอุลุด่าลูดชดเจ้าแน่เขว่าหลวงแม่หาเราฉีเจ้าแน่ต่ออีรู้ย่อเปป่วมบ้านหลวงแม่มาจีมาไอ้โมจะหมูถวายเจ้าแน่สาแน่เน่าเด็ดเด็ดรอหลวงแม่อยู่อวดเจ้าแน่เนอะ เจจอลูกแก้วนอนเจเนี่ตัวแทนลอนเตอขอปอเห่าขอก้มมองลูกดาวเจว่าอยู่ปฏิบัติอยู่รถเช้าลูกฮือว่าฮือฉีบปูตะอยู่จอราเจแล้วเหนียชับปลาเลยนะจะลูกแก้วนอนนะยะเจเท่าแล้วปฏิบัติตัวร้องเจเหนือฉื่อจะลูกแก้วนอนลมตรงเตอว่าหลังตุเข่งและชั้นทุกปีเถ่าว่ารู้าอ่าบุญออกพรรษาแต่เนาเจราเทียช่วจะดวงแก้วนอต่างแต่ราขอนเย้ารายยาหอาได้นะของตมหมูเนาะะ chỉ ta lên đó nhớ trong đó kế bát tham nó lo tăng giống là chế những bỏ lúc kéo đi <laughs> nhớ họ lúc ra chi lo một không tan cho lúc nhớ cho họ lúc kéo lú lú kéo đỡ giờ lú cho dùng một trò bộ bẹ cộng giờ đi <laughs> giờ có mộng thế giờ mua chỉ rồng hẹn giờ có giờ tu và có xả lòn đôi mẹ chỉ cho lú kéo nó thao vải có chỉ nó chỉ ít lú sư lọ tàu chua lú la tàu chi lú la tàu họ cầu từ lú la yên ชั่วเจ้าชั่วรู้เหล่ายิ่งเตาเตาตั้นชออดั้นแต่ก็เช่ก็สาจิเบาลิจาเจก็เจ้งตรงตัวเราหลวงแม่ก็สาเนียตัวหลวงแม่มาลีอยู่จะลูกแก้วนอนเราอภิรี่ตก็ยั้เรารู้จิตสื่อนอหลวงแม่ก็อยู่เราเตายอเปล่าชิบัวรู้อย่าเรา้สจิตื่อแต่สน่อเจกจอตายว่าระงั้นเราสาจะเชี่อเมกาเอลวเราโกงตัหลแล้วเราป้าหลวงแม่อัวรู้ว่าพระธาตุเจดีที่เราจิจอดร่านะอย่า cho tay đỡ nó chê là muộn quá, ít lên, bếp lẩu cho lú, lẩu muối, đẻi tiếc, lẩu tỉnh hợp hơi. Mary, luồng mẹ tết ở nhà mua cho lú kéo nó, cho lẩu đang nó chèn, nè tiếp theo, sạ nhẹ tơ tàu, luồng mẹ Mary, sầu bê, theo lọt chòng, ra nét. mẹ mua cho lú kéo, lẩu ốp ri, ra nét nó. Wa... Yeah, à, nó ก้มหงษ์ที่เป้นะอย่าหลงแม่อย่าอ้วนขอก้มหงษ์ที่เป้นะเจีย่าหลงแม่อย่าม้วดเจาแผ่นทองจงรีนอนะอย่าอ่ะขอนอนนาเจหนึ่งหยาอีได้กูอ๋ออ่ะาตาชีหนึหนึ่งหยาสี่กู้หยอกตาชีหนึ่งชีหยกูที่เตี้ยหนึ่ะชีหยาอีได้สี่กู้ซื้อตาชีหนึ่งหยาต้องด่านะอย่าอ่ะหนึ่งหยาต้องด่านตาชีเหล่าม้วดสี่เจเจจงรีเจอกูนะเจได้นอนนาเจียหย่าเด้แผ่นทองเนาะได้แผ่นทองล้อ yao tiếc, có xã sơn bê nha nhở, xã y đi <laughs> no liên nọ, sẹo cũng lướn bê, sẹo cũng lướn lán khai, lão mốt sẹo cũng cho bê tao y đi đại liên có sẹo, có xã, có liên bê tuấn nha kê, lão เจนดาดาขีหีย่าลีนอนะยอเจนสามารถเชาเตาก็รีเบก็รีบริษัทลาชิล้านค้าลาชิยอขอว่าก็อธิษฐานตั้งใจก่อนเนื้อเนอย่างต่างเนื้อฉชดฉีดก็นะยอเจ็ก็ชาวเตาทันทอไปซื้อเตียก็อีเลนอะก็สาเชาเจ้าว่าจวดจากจวดได้รายิ่งเตาชีเจ้าจวดได้แล้วยิ่งเตาก็สาจชาเป๊ะเจ้าใดเก่าใด้เน่งเก่าใดเราอีได้เสเลายิ่งเตาเนาะตอนเด็กก็ตุกแค่เนอ เจ้อัวจอนอเจหลงแม่เจ้าเชาก็ลิมเบก็ลิเซงเธก็ลิคำอธิษฐานหล่เตาหอก็ลุ้มเบนเธอก็เจนิ่งหล่เตาก็เจนิ่งก็เช่าอีลุ้มเบยออีได้นอหล่อยิ่งเตานะเอก็สาอธิษฐานก็ว่าหนึ่งอัวพลังงานทรงหลอมมุปะเธอก็หลอมมุเช้าเธอก็ดันได้ชินนลอกก็เช่าเธอห่นอนะหลงแม่หม่อมเชาเธอเหอนอเจเท่าเตี๋ยหลงแม่เช่ตได้หลอกนอนเจหลงแม่เยื่อม้อ Ý lưu, uh, ý cho lộ mù à cú nó cho lộ ua y cho y cho cú dọ à chị lúng mẹ cho lộ mù tài rong à, nò này dọ tài y ả bế tài giang khẩu ná vì thế nó nó chị nhìn nhẹ kia xứ à nương nhìn kia xứ chị dù dân tài tao nó à tài y ả à, tài giang khẩu à, tài cho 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 nhìa cho cú tớ chị thảo mẹ xong beta ta nó chị lúng mẹ dọa mốt tài lì nó à มอตายลีขอหลวงแม่ตายตาสินนอหนะเจเถ่าเศ้าแน่จอมเบต้าเจหลวงแม่อยู่มดตายลีนอ่าเจเถ่าหลวงแม่ตายตาอวีลูกกู้ลีนอเหรอเนาะเจหลวงแม่อยู่ม้อเจ้าหมูอวปรีเนาะหลวงแม่อยู่ม้อเจ้าหมูอวปรีเราแน่เจอวปรีตาเนาะเจหลวงแม่อยู่ม้อเจ้าหมูจอเถ่าจอขอว่าหลวงแม่อวปรีนะอย่ากอวปรีละเล่อเองจอขอว่าหลวงแม่จีมหล่อจีว่าเหนียงเก้ากระยิ่งโล หลอมูเจ้า Dante, เจ้าขอว่าหลวงแม่บรรจุว่าจอเจดีหลวงแม่บรรจุจอปอเห่ resigned, เาตะเห่านะเจหลวงแม่อย่างมอจอตะเห่านะเจจานอนเนี่ยต้องด้านะเจ้หนึ่งจิตเจ้าเลือด้อจิตเจ้าเลือดจิตเจ้าเปลี่ยน้อเจ้าหนึ่งอย่างอเจ้าเห่าลูกขอเห่าอวยอีช่อเนี่ยชอบกูตอนแรกสดาหมู่เด่นเด้แห่งลีนะเจหลวงแม่อย่างมดอวยอย่าลีนอนอ้อย่าถอยมดตายเต้าอีอย่าลีนอนเหรอนะเค giờ món thua nữa giờ món thua còn nữa quay ít cho cú đi nó à chỉ cho họ tiền nè xong beta là nó chỉ lúc mấy yêu nó quay giả tay cho nhị cho cú nó tay ít cho cú cho gạo nó chỉ sau này cho nó ta là chỉ mua tay qua nó ta chỉ cho mua pi cho mua pi sau cái nhà cái xe ชอบเนี่ชยอออชยอบกู้เราแน่ยอเอ๋วกเก๋อพิ้วเราแน่หัวหูเจ้ท่านเจหลวงแม่อยมมู่ยมัวเจ้าหมูจอราเฮาเจ้าพระธาตุน,นยายอ่ะเจ้าพระธาตุว่าขอเชิญเอลุกฐานาเฮานายอ่ะเอหลวงแม่จะจอลูกแก้วนายอ่ะ chị cho cháu lu kéo thia cho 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 nhẹ cho hậu nữa chị lúc mẹ cho cho mi nhổm lò cho tao chán tao già khủng chèn chén nhớ cho hậu ha cho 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 nhẹ nó cho nhẹ cho rồi trong gạo nó cho cho hậu sau này lim bê hủ ti sư cho cho hậu nữa à chị lúc mẹ dụ qua khỏi nó thia nó chị tông đa nó chị lúc mẹ mua này bù giờ ít nên nữa à ý đen nên ba giờ nay nên thư nay xã qua trí chỉ ít ba yọ. à qua trí đây là tàu ý đây là tàu cậu này là tàu sau nay chỉ nên ý linh ý đây là riêng tàu là nay sẽ nay chỉ chơi chơi tàu họ giờ nay họ xã tiêu của xã sau của tàu kia chưa tàu của ilum bèn là หยั่วจ so ้วจอจ้วดาเรายิ่งเตาหยัวชีเจ้าจ่วะยัวเป๊ะเจ้าจ่วะยัวเน่งเก่าจ่วเราอยากหยัวจ้วดายเราอยากยัวลิจาเรายิ่งเตาเนื้อตนแต่เน่ไอ้เน่เจยงตรงตัวเจหลงแม่ชาวเน่เฉมเบย์เชาวชคอเน่รูกหอบพิอารีเน่ต้องการเราเหรอเจ้าเนี่ยเนาะเจว่าหลงแม่อยู่มอเจ้าหมูบรรจุเราเหรรู้ฐานเจดีนะอย่าไอ้โอ้ยเฉยชฉยเนี่ยเนาะตือปีจืดลีให้เตียอยู่ว่าชี่ยเนี่ยชี่ยกู้นะอย่าเจ้าหมูเฝ้าเราเหรว่า เจ้ามูเฝ้าตะเภาขาว่าเจดีนะย่อไอ้กอยอยู่มั่วเชอเนี่ยชอบกูยอดตะเภาเนอะเนอะยืนลินเตาย้อนนั่งเตาสนใจให้เตียอยู่ว่าเรากงทอหลวงแม่ชาวเบตเราจ่อแผ่นทองนอนอหลอเนี่ยกุศลเนี่ยตัวเตาน่ะยิ่งได้ย้อนนั่งกับบ้าหลวงแม่มาชาวเราแน่ lúc vào lòng mẹ họ mà muốn cho một bàn chủ cho nên hữu tiết sĩ và bị hữu tiết sĩ cho nên sợ đau nữa lòng mẹ cứ vừa tao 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 cứ lo nữa à vừa tao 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 cứ lo nhưng tao tao hiện lý do nên lên thứ sao sau nó lo mẹ vừa vừa cho nên chi ta lên tao nó lo tao tên nó tên nó lòng mẹ hát chữ chơi bê tròn đợi cho phèn thòng nó ta chỉ หลวงแม่จ๋อยมัวเจ้ามูลชัวโอวยทุ่มหล่อนะยหอกก็ตุ่มหล่อแห่งความสําเร็จเราจเรียกหลวงพ่อสําเร็จนะยหอกอ่าเจยอวัวทุ่มหล่อมัวแย่งอ่าเนื้อควออ่าเตวช่วยหยบประสบความสําเร็จลินดาวนะเจเถ้าเป้ชาวเบดเจอดแผ่นทองนั่นต้นตอหลังเจหลวงแม่จ๋อยมัวเจ้ามูลจ่าจาะลวงหล่อหลังชัวร์หล่อนะยหอกเจหลวงแม่จอยเจาะเป้สดควิทุ่มหล่อ เจมว่าจะแผ่นทองน้อยเจ้ามุนชัวอัวปีหลอหมูอัวตุ่มหลอนแต่เมื sí. ่อหล่าก็ก <uana> ุู๊ย่าเจมว่าจะหล่ออัวตุ่มหลอนเนาะเจตอนเด้หลงแม่ฮะเฉีงยบย่อดแน่เป้หล่ออัวขอนอเทียแต่ชีลูจิตสื่อนอนเนาะเจเป้อัวบรรจุเราเหาอัวจอดเจดีอันเต้เนาะเออยอเตียนแนลิงทุ่สาจีขอกุ้มหงเออัวแผ่นทองนอนหลอนแนกูติดดอกตัวเตาอเนะอะ ชนสีน้ำมูเทศเผ่าในอิเซนในกุสซาเฮติอาเจ้าหนอหลวงแม่หลอว่าเจ้าหนอหลวงแม่หล่อปฏิบัติธรรมหน่อยหลวงหลวงแม่เฮาอยหมัวก็หมงได้ชีตเตเป๋หลงหมวนสีที่นี้น่นายยอดชิตาลินเต่อหลวงแม่บูเฉงว่าจ้าใจเตเป๋ทำบุญสุรีอยู่เฉื่อยอยู่ช้าหลงหมวยอยู่อันตร์ ชั้นเนี่ยชั้นกูเราโมชิจ้าสินดาร์อยู่อาช่องสินดงอยู่กับแกอยู่กับเดเลียเดนช่กับเดเฮาเดชก้าสินดาเรามูเจ้าหายเตี้ยปวดใจเดาเป็นเรามูทำบุญถวายพระไตรจีวรเรามูเจ้าเกวามถวายวามสังฆทานลินดารนายกอ่ะแต่แถวเนกุูสาแต่อ่หลวงแม่ปัว วัจังใจตัเาาอเป๊ะหลวโมอัวเจอ้ก็หงแต่ละนี่นาเจ๋หลวงแม่เคียดตอนแน่เีตียห้าจังใจขึ้นเะย่อแน่เล่งตื้แน่สาทำบุญถวายเทีทนยนเหยาะรัเชียจูเจออียอีกคูยาวอับบวมบ้า แนสายโดช้าถวายอิปอยอดอิปวมบ้านแนสายอยสังฆทานถวายอีรู้สังฆทานย่ออ้อปวดเจียงบ้ามั่วจะสังฆทานหนึ่งเราสังฆทานมีหอยยาหุติชีประโยชน์ทำบุญเราไปเต้เจ้ากรรมในเวรทำบุญเราไปเต้เพ่ออยากจิกงทำบุญมุนชะงงชะมงเราไปเชิดหุติชีเยลียานนททกสาทำบุญยอดจุเจียยอช้าทำบุญถวายสังฆทานถวายพาตรจีวร ดาวผู้ฌานนะโย่เรามดเจ้าจนดาวแม่สีวัวหลวงแม่หนานออ่าอีสุดน้อยออีผามบ้าอ่าโย่แน่ลิงตือฮอร์จังสาทำบุญเราหมเจ้าเก๋เฮียป้าหลวงแม่โย่สีหงศรีดงเราหมถวายทำบุญเราลุ้เช่นส,สิ่งปลีอัวเป๊ต,าต้าต่อยอ,อัวตาชินอนอเจเนแน่คู่จึงทำบุญตัวเตา ชิตาลินเตเ้เนหำบุญยอดชูยอดอ่ะยอดชูต้องงไปเรบุญบวชแล้วยอดเถหลงแม่เขาเตาเจหมูทำบุญเตาเจะเจมีหย่อนช่วเต่ลอยเยออผาีวบ้านอะนยิ่งจังทำบุญเตาจะสวาย่างนี้เรารู้จิตื่อนน เจว่ายอแน่ทำบุญตัวหล่วเาเจจีให้เตียนเน่ทำบุญจีราอ้อธุราแน่ทำบุญหยูวจ่อลูกแก้วเรามดจ่อหยู่จ่อแผ่นทองนอเจ้าเรามูซ่องเปตตรแน่บรรจุดจะหาว่ารู้ถามเจดีนเตอเราโม่อยัวสังฆทานจุดแยบปั้นดงเราโมูหยู่สีช่องสีดงเราโมดทำบุญดาวจรันดาวยานนอเาเจเน่กูติดต่อเจาหลวงแม่เตอร์ยอเจาวันที่ bé cho ý tờ nhớ trong mình thi bé cho ý vậy cho nóng sầu nữa nóng sầu chị lúc mẹ mà mốt cho nhiều vấn đề tham buồn tôi ở uh, chỉ ra luôn tôi thầm buồn quan lần tàu trả tàu giả hao đó lúc mẹ mà đi múa. เจ้าเนี่ยเด๋อจะหลอรวมใช้หนึ่งเตาลิจาจิตาลินเดอหลอมอวันที่เป๊ะเจ้าหลวงแม่มาลีบ้านเจ้าสังฆทานเจ้าพัดไรจีวรเจ้าลูกแก้ววันเน่ทำบุญตัวบ้านเจ้าของวันเน่เราโมยู่อันตั้นทอัเจ้าลไว้ตรงบีล้อซชากงเช้มงเจ้าเน่สดเดอรนะจามอวันที่เป๊ะเจ้าเดอยยลีรู้จิตเสริชเชิงตาชิโนหลวงแม่ลีเกทำบุญเกเมื่อเจ้าลีหลวงแม่หายเนาะไอยันเน่เลงตื่นใน่สาทำบุญจีรา nếu cháu sát thả lo kia ý tu nợ nó lo hai vợ chồng cho bà thế thì mua kẹt chỉ à chỉ mong tao giờ sẽ sai lũ mẹ ở tết chỉ nó rồi do lũ mẹ ở là sợ đâu bé sợ đâu xứ chỉ học ở đâu mẹ lên ở đâu tao kẹt tua ở là sợ là sợ sợ con sợ mong cho nên ý lên tụ khen nó rồi trở chỉ nên ที่เฮ้ยเน่เราจรีราตามกําลังศรัทธาเราเตาเอเจ้าศรัทธาล่อเราเตาเน่เรามูถวายเจ้าลูกแก้วนออีลูกเป๊ปวมบ้านเนอถวายลูกแก้วเราเตาเน่เราโมยัวแผ่นทองอีดายนัานหนึ่งเก่าบ้านเด้ออ่าเรายิ่งเตาเหาะหอมเน่เราโมทำบุญอ่าสังฆทา,านอีลูกอ๊อบปวดเชิญชาบ้านสังฆทา,านมีเหยื่อยาวสังฆทา,านหนึ่งเราเราโมยัวเนี่ยเสียข้าวเตาอ่ายัวชาข้าวเตา ใจปอยปวจุดแยอีคูลอนอยอมออปวมบ้านเน่ละมูลดอหลวงแม่อยู่อาิชงินดงยู่อาจุดแยบ้านดงละมดเต่งลามเตียก็เช่งปี่ว่ารู้จิตรตาชินนอเนเตาตันชอลีนเอ้น้งนอหลงแม่เราชัดซอเตาเน่เฉดเตาเปาเจ้าขอให้เตียเปยอยละมัอัว จอปีแาวลีนอแถน่แาวเตาเปาตาปอเตาเปาเตาหนอแต่เราเน่ดาวยิ่งข้างข้าเชียเหล่นะอหลวงแม่อาทิบายเบากนอละเอ ในยังกานกาเสียอล้วไอ้ยศแนนเล้งตื้อยอทำบุญขอตื้อทำบุญอยากกองหงตื้อนาเจจแน่ติดต่อตัวเราหลวงแม่เตาไอ้หลวงแม่เชลีป่อค้ามบ้าเราแน่ป่อค้ามบ้าจอวันลูกแก้วนอป่อค้ามบ้าจอแผ่นทองยอดแนนเล้งตื้อหอสาจีเนี่ยก้ากลแย่งเทียนน่นหรอเนี่ยก้ากลแย่งให้จังชั่วเปล่าทุ่จิตต้าม่วงเจ้าศรัทธาเนเออ เดีเนี่ยก้ากาเย้งเจหลงแม่จะี๋ยวม่วสีเนี่ยเทสิกู้ทาชิมะน้องอีหลงแม่มมูต่อโรงงานเจเหล่าเฮียชา้นด้วยเย้งเหล่าเฮียเดี๋ยวจะ่อ้วนดันดาวสีนั่นน่ะอยรอเจม่วสีฟ้าม่วสีเอ่อป้าเย้งม่วสีด้าม่วสีเดิมม่วสีดันดาวสีอันเหรออ่าม่วงตอนดาวสีเอ็นเจเขาเยิรนน่ะเหรอเจไปอยู่อัวก็จะโง่เก้าหลามู

trên nó lúc mẹ nó lắng, lo khuya, cho nên là tham bùn, cho nét sơ đạo lý nô sư và thuyết chia sửa hành tiến nét sơ đạo tham bùn tựa cho lý nét lý khoảng tăng trái. Chuyện xưa sẽ lúc mẹ yên ua cầu thi, ua cầu thua, đo, lòng mù cháu cho nét nhớ dùng chồng nhà sĩ kỷ niệm trang, chồng thư tỷ sơ đạo nữa.